ใจ๊เพื่อสมุนไพร ลดสารเคมี ชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2524 ดำเนินการภายใต้เจตนารมณ์ที่จะเสริมสร้างและสนับสนุนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลและเป็นประโยชน์ต่อสังคมในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทางปรัชญาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากการให้ทุนการศึกษากับนิสิตที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังได้สนับสนุนโอกาสด้านการศึกษาให้แก่เกษตรกรไทย โดยพร้อมให้ทุนอุดหนุนด้านนวัตกรรมและสนับสนุนทุนการวิจัย อาทิเช่น การจัดฝึกอบรมโรงเรียนบุตรเกษตรกร ให้ความรู้แก่บุตรของเกษตรกร และการอบรมผ่านสื่อวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในรูปแบบโรงเรียนปุ๋ยสั่งตัดทางอากาศ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านระบบ e-donation เพียงสแกน QR Code ในระบบ Mobile Banking ที่ใช้บริการ เงินบริจาคก็จะผ่านกรมสรรพากรสามารถลดหย่อนภาษีประจำปีได้โดยไม่ต้องออกใบเสร็จ
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตังต๊องตังปาก องค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส หื้อมา ในนามีข้าว ในน้ำมีป๋า มันฮิมันหาเงินคำไหลมาบ่ขาด
สวัสดีเจ้า ต้านผู้ฟังและต้านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาปบกับรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเกย กู้วันจันทร์และวันก๋าน 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ในระบบ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า สำหรับกิจกรรมกาดนัดสีเขียวครอบครัว มก.เฮาก็เริ่มแหมเตื้องวันเสาร์ที่20 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป หลังจากที่มีการระบาดโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ขึ้นมานะเจ้า กู้วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก.ก็เอาครัวมาจำหน่าย ตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ก็เจิญจวนท่านผู้ฟังครอบครัว มก.ผู้ที่สนใจมาอุดหนุนสินค้าเกษตรของเกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก.เปิ้นผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง มาบ่ถูกจะใดโทรศัพท์ 053-040-228 เจ้า เจ้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่า ในรายการ มก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพ ตั้งสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้า ตอนนี้เราอยู่กับคุณพัชราพันธ์ประดิษฐ์นะเจ้า เป็นเกษตรกรลูกค้าธกส. สาขาอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่เลขที่ 134 หมู่ 3 ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต รวมถึงต่อยอดการเป็นผู้ประกอบการ SME เกษตรธกส.ตวยนะเจ้า ดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี สามารถจะเป็นผู้ประกอบการได้ตวย รายละเอียดเป็นจะใดนะเจ้า เราไปอู้คุยกับเปิ้นกันดีกว่า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ไปพบกับคุณพัชราพันธ์ประดิษฐ์กันก่อน สวัสดีเจ้าคุณพัชราพันธ์เจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าก็มาอู้คุยกันหน่อยเนาะเจ้า ตอนนั้นมีที่มาจะได้เฮาในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็มาต่อยอดในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ SME เกษตรธกส.เตยเจ้า
เจ้าก่อนอื่นนะเจ้าก็ต้องขอ ย้อนกลับไปนิดนึงนะเจ้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง ในชุมชนในหมู่บ้านที่ ข้าเจ้าอาศัยอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะดำเนินชีวิตด้วยการ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9นะเจ้าที่ ครอบครัวได้นะเจ้าก่อน นะคะแล้วก็ พอต่อมา ข้าเจ้าเองเนี่ย มีพื้นที่ทำกินอยู่นิดนึงนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณพ่อ ทำมาก่อนอยู่แล้วนะคะก็จะมีการปลูกผักปลูกต้นไม้ ยืนต้นเป็นบางชนิดเป็นผลไม้ที่ทานได้ในครอบครัวนะเจ้า แต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้นะเจ้าแต่ว่า พอทำไปสักพักหนึ่ง เอ๊ะ ทุกอย่างใน บ้านเราแทบจะแบบซื้อ เอา ตึกมะนาวเอ่ยมะม่วงเอ่ยนี่เรามีหมดนะเจ้าก็เลย ทำต่อค่ะทำต่อแล้วก็เชิญเพื่อน บ้านมาช่วยกันนะเจ้าตอนแรกนี่คือ จะรวมกลุ่ม แต่ว่า ด้วยเรื่องปากเรื่องท้องต้นแต่ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมันต้องใช้เวลานะคะ ต้นก็คือ ผลลัพธ์มันค่อนข้างช้าเนาะ ต้นก็เลยปลีกตัวออกไปบางส่วนนะเจ้าแต่ เหลืออยู่บางส่วนที่ยังร่วมกันทำอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ ในศูนย์ก็จะมี การปลูก พืชผักสวนครัวผลไม้ ผักต้นและจะมีกาแฟเตยนะคะมีบ่อเลี้ยงปลามีเลี้ยงไก่สวยงามด้วยนะคะแล้วก็ จะมี ปลูกข้าวจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ ซึ่งปลูกเองเป็นข้าวที่ปลอดภัยเนาะบ่ได้ใช้คำว่า สารเคมีนะคะแต่ว่าปลอดภัย เพราะว่ารอบข้างเราอาจจะที่แบบใช้คำว่า ปลอดสารพิษปลอดเคมีเนี่ย คือรอบข้างอาจจะ บ่ได้ ปลอดอย่างเราแต่ว่าของเราเนี่ยปลอดแน่นอนนะคะ ก็เลยตัวเนี้ย เริ่มมาจากคือตัวเองเป็นคนที่ ชอบ กินข้าวสี ม่วงๆอะค่ะ เราก็เลยมาต่อยอดตรงนี้ปลูกเองแล้วก็ทำเองทุกอย่างเพราะสี เองเลยแล้วก็สีเป็นข้าวกล้องนะคะ แล้วมาแพ็คขายโดยตรง แต่ได้ผ่านโต้ค้าคนกลางหรือว่าอย่างไรนะคะขายตรงเลยจาก เกษตรกรสู่ผู้บริโภคเลยนะเจ้า
เจ้า
จากนั้นนะคะ จากนั้นหลังจากที่เราสักพักหนึ่ง จะเริ่มสนใจในเรื่องของ ผลผลิตที่น้องเกษตรกรที่ทำอยู่อย่างเช่นถั่วเหลือง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่พี่น้องเกษตรกรทำอยู่นะคะก็เลย เดินเข้าไปหาธกส สาขาอำเภอขุนเทียมนะคะบอกว่า ที่อยากรวบรวมผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเปิ้นว่า อย่างน้อยเนี่ยเปิ้นจะได้เดี๋ยวต้องเหมือนกับว่าเหมือนมีที่ขาย เหมือนมีพ่อค้ามีซื้ออย่างเงี้ยค่ะ การพัฒนาเป็นมันใสนะเจ้าสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมันลำบากมาก ก็เลยไปศึกษาทางธกสค่ะธกสตั้งแต่ช่วยเหลือด้วยดีมาตลอดนะเจ้า ก็ต้องขอขอบคุณต้นเตยนะเจ้า
เจ้า ก็เลยมาต่อยอดเลยนะเจ้าที่จะเป็นผู้ประกอบการนะตั้งแต่เราก็เป็นผู้ผลิตผู้แปรรูปและสู่การตลาดเลยนะเจ้าแต่ว่าในส่วนของการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของคุณพัชราพันธ์ประดิษฐ์ก็เป็นลูกค้าธกสสาขาขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างน้อยก็น้อมนำในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9กินกู้อย่างเนาะที่ปลูกนะเจ้า
เจ้า เจ้า
แล้วก็
เจ้า
เห็นว่ามี การแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆตัวแล้วก็ที่นี่เองก็เป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงด้านยางพาราแสดงว่าตรงนี้มียางพาราเป็นพืชหลักเนาะแล้วก็แบ่งพื้นที่มีตึงปลาเนาะขุดสระเลี้ยงปลาแล้วก็มีไก่แจ้ไก่แจ้เมืองเป็นไก่แจ้สวยงามแล้วก็เป็นพืชที่สามารถปลูกใต้ร่มยางได้ตัวอยากจะให้เล่าให้ฟังตรงนี้แหมน้อยเจ้ามีพืชอะไรอย่างพ่องอะเจ้าคุณพัชราพันธ์เจ้า
เจ้า เจ้า พืชร่วมสำหรับในสวนยางพาราก็จะมีพืชสมุนไพรค่ะ มีกาแฟค่ะที่ปลูกร่วมนะเจ้าแล้วก็จะมีกล้วยค่ะ
เจ้า เจ้า
ซึ่งพืชร่วมพวกนี้จะเป็น ตัวที่ช่วยสร้างรายได้ในช่วงที่ หนึ่งยางพาราไม่มีราคา สอง ในช่วงที่ยางพารายังแบบถึงฤดู ที่แต่นะคะจะใช้ตัวนี้มาเป็นรายได้เสริมนะคะ
ถือว่านี่แม่ฮ่องสอนจุดหลักเราก็ยังมีกาแฟเนาะเป็นพืชเศรษฐกิจสามารถปลูกใต้ร่มเงาของไม้ยางพาราได้เนาะเจ้าเนาะ
เจ้าเจ้า
จ้ะ แล้วสมุนไพรที่เราปลูกเนาะเจ้าคุณพัชราพันธ์ปลูกประเภทไหนพ่องอะเจ้าที่สามารถอยู่ร่วมกับใต้ต้นยางได้
เอาได้ค่ะจะมีพวกไพรค่ะ จะมีไพรที่ไปทำไอ้ลูกประคบนะคะ
อ๋อปูเลยเนาะจ้ะ
จะมี เจ้าไปเลยนะจำเลยไม่ใช่ไปเลยค่ะ
จ้ะ
ไปเลยนะจ๊ะแล้วก็จะมี มันมีอย่างมาที่เหมือนว่าเป็นท้องอย่างไรเนาะคนไทยในคนเมืองเราเนี่ยแต่ว่าใช้มาใช้ต้มกับ ใส่กับแกงไก่ แกงอ่อมต้มเป็นสมุนไพรอะค่ะ
เจ้า
เป็นเพราะที่จะจำได้
<laughs> เจ้า แกงใส่แกงอ่อมนะเจ้าจะไข่อะไรอย่างค่ะ
จ้ะ ค่ะ
อือหือ
แบบไม่ใช่สักใครเดียวกันนะ ต้องขอโทษที่จำไม่ออกแต่ใจ
เจ้า <laughs> เป็นสมุนไพรเนาะเจ้าพื้นบ้าน
จ้ะ ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
ก็สามารถจะสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างน้อยเอาไว้กินเหลือก็เอาไว้ขายเนาะเจ้าเนาะเจ้า
จ้า
อันนี้ทำแม้กระทั่งหันว่ามีตึงมะนาวมีเงาะตัวอีกกับเจ้าในส่วน ยางพาราเฮาเนี่ยเจ้า
เจ้ามีเจ้า
เจ้าก็เหมือนกับหลากหลายชนิดเลยแล้วก็อย่างน้อยเราก็เอาไว้กินเนาะเหลือก็เอาแบ่งปันมีขายได้ตัวนะเจ้า
เจ้า
แล้วในส่วนของอันอย่างก็ การต่อยอดมาเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้รวบรวมสินค้าเกษตรตัวอะเจ้าตอนนี้ รวบรวมเฉพาะถั่วเหลืองถั่วเน่าเนาะบ้านเฮาห้องถั่วเน่าถั่วเหลืองเนี่ยนะเจ้าแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เฮามี การดำเนินงานจะใดนะเจ้าที่เราจะรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรแล้วก็ตลาดเราไปเน้นกลุ่มไหนที่ไหนจะได้พ่องกะเจ้า
เจ้า ถั่วเหลืองนี่จะเน้นไปที่ ส่วนมากจะเป็นโรงงานที่ ไปแปรรูปเป็นน้ำมันถั่วนะคะ ข้าวโพดนี่จะเป็นไซโลอบนะจ๊ะเพราะว่าของเราเนี่ย ความชื้นค่อนข้างสูงสูงมากประมาณ30กว่าเลยสำหรับข้าวโพดนะจ๊ะก็ต้องเอาไป ลดความชื้นก่อนด้วยกันที่เราส่งไปที่ไซโลอบอะค่ะ
เจ้า
ส่งไปไซโลอบก่อนแล้วถึงจะส่งต่อไปยัง จุดที่เป็นผลิต อาหารสัตว์หรือว่าจุดที่เป็นใช้ เม็ดพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยเม็ดข้าวโพดเนื้อสัตว์เนี่ยแปรรูปอะจ้ะ มันอาจจะเอาไปเป็น อาหารสัตว์เนาะอาหารไปแปรรูปได้หลายอย่างอยู่นะคะ
ก็ค่อนข้างจะมีตลาดชัดเจนเนาะเจ้า
จะ
ตอนนี้ก็
สำหรับข้าวโพดนี่ค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าถั่วเหลืองเนี่ย อยากจะ คือ อยากจะได้ตลาดเพิ่มค่ะเพราะว่า ถั่วเหลืองตัง เต่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะ สวยนะแล้วก็มีโปรตีนสูงมาก แล้วก็ค่อนข้างจะ แบบบ่ค่อยเจือปนกับสารพิษ นะคะ
เจ้าปลอดภัยเนาะ
น้อย น้อย น้อยมากที่จะใช้สารพิษ ถั่วเหลืองจ้ะ
เจ้าขึ้นชื่อตัวเองเนาะถ้าไปแม่ฮ่องสอนก็ต้องไป
จ้ะ
ชิมผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเนาะถั่วเน่าเมื่อถั่วเน่าแคบอย่างเงี้ยนะเจ้าเนาะก็เป็นถั่วเหลือง
ตอนนี้ถั่วเหลืองถั่วเหลืองคั่วสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
คนเป็นจัดพักอย่างเกรดเอเลยก็
อืม
คัดไป
เจ้า
ค่ะ
เป็นพันธุ์ตาแดงนะคะเจ้าก็ว่าเป็นพันธุ์อย่างพ่องเจ้าที่เราซื้อ
จ้ะ คือแต่ละซื้อทุกพันธุ์เราก็ต้องถามว่าพันธุ์ไหนที่เราจะสามารถส่งไปทำนมถั่วเหลืองอย่างเช่นเล็กซอยส่งเข้า โรงงานแปรรูปด้านอาหารเนาะ
เจ้า
แล้ว ส่วนหนึ่งที่ แบบค่อยงาม หมายถึงว่าเหมือนกับว่ามันโดนแมลงรบกวนอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเม็ดแบบค่อยเป็นร้อยอ่ะ ก่อนส่งไปยังโรงงานที่ทำอาหารสัตว์ เนี่ยค่ะ
แยกคุณภาพของมันเหมือนกันเนาะถั่วเหลือง
แยก จากแยกตามสูตรคุณภาพอ่ะ
เจ้า
อันนี้จะ อย่าง ถั่วเหลืองสมุนไพรถั่วเน่าสมุนไพรของแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะคัดเกรด A ไปนะเจ้า
ก็
แต่ทุกพันธุ์ที่รับซื้อสามารถทำผลผลิตผลแปรรูปหมู่นี้ได้หมดเจ้า
เจ้า รวมถึงเป็นพันธุ์เชื้อพันธุ์ได้ตัวกับเจ้าคุณ
เจ้า
พัชราพันธ์เจ้า
ได้เจ้า
บางท่านบางที่สนใจให้ปลูกถั่วเหลืองเองนะเจ้ายังขาดเชื้อพันธุ์อยู่อีกก็ลองติดต่อเข้ามาหรือว่าบางที่เป็นกลุ่มผู้ปลูกถั่วเหลืองแต่ยัง บ่ฮู้จะไปตรงไหนเองนะเจ้าอาจจะลองประสานเข้ามาเป็นลูกไล่เฮาตัวเองก็ได้เนาะ
เจ้า
เราจะได้อันช่วยกันรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรแล้วก็ไปจำหน่ายยังตลาดนะเจ้าหรือว่าบางโรงงานให้ได้ถั่วเหลืองแต่บ่ฮู้ไปทางใดก็สามารถติดต่อเฮาได้เหมือนกันเนาะ
เจ้าด้วยความยินดี
เจ้าถั่วเหลืองโปรตีนสูงนะเจ้ามีความปลอดภัยแน่นอนโดยเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเกษตรกรเพิ่นค่อนข้างจะปลูกแบบมีความปลอดภัยบ่ค่อยใช้สารเคมีกันนะใดแม่นกับเจ้าต้องพูดนะเจ้า
เจ้าถูกต้องเจ้า
เจ้าอันนี้ก็เป็นพัฒนาต่อยอดมาเป็นผู้รวบรวมผลผลิตทางด้านการเกษตรเป็นถั่วเหลืองนะเจ้าหรือถั่วเน่าบ้านเฮาเนาะแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เตยเนาะก็เป็นลูกค้าธกส.สาขาขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เข้าร่วมโครงการ SME เกษตรธกส.ดอกเบี้ยร้อยละ 4ต่อปีแต่อันเองนะเจ้าที่ส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นนอกจากเก่งผลิตแล้วแปรรูปสู่การตลาดได้ตัวเป็นผู้ประกอบการได้ตัวนะเจ้าอันนี้เกษตรกรที่สนใจก็ติดต่อที่ธกส.ใกล้บ้านตันเนาะนอกจากนั้นเราเจ้าในเรื่องของทีมงานธกส.เพิ่นเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเฮาจะได้เพิ่มเติมให้กับเจ้านอกจากเป็นแหล่งทุนให้เฮาแล้วเจ้าคุณพัชราพันธ์เจ้า
เจ้าก็ต้องขอขอบคุณธกส.เอาซึ่งของทั้ง ส่วนกลางและก็ของสาขาเองนะเจ้าซึ่ง ทุกหน่วยงานเวลามีเรื่องเกี่ยวกับSME เกี่ยวกับที่คือแต่ว่าให้ มีความรู้เพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วยเรามาตลอดแล้วก็ให้เราได้ไปพบปะเพื่อนฝูง เข้าไปอบรมร่วมสัมมนาอย่างนี้ค่ะไปรับรู้ แล้วก็ได้ มีเพื่อนเพิ่มขึ้นแล้วก็ ต้องจะมาดูแลในเรื่องของทุนนะคะว่าเขาแต่ก็ถ้าเรามีปัญหาเรื่อง ทุนให้แบบโตอย่างไรเนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะจ๊ะแล้วฝากพี่น้องเกษตรกรเตยนะจ๊ะธกส.ที่ อย่างนักขนาดนะจ๊ะ นักแต่เลยต้องขอขอบคุณแต่เลยนะจ๊ะ
เจ้าเป็นแหล่งทุนปปยังช่วยเป็นพี่เลี้ยงด้านอื่นแถมเนาะโดยเฉพาะด้านการตลาดเรื่องอะไรอย่างต่างๆนะองค์ความรู้เขาก็ช่วยกันนะจ๊ะแบ่งปันซึ่งกันและกันนะจ๊ะสำหรับเกษตรกรที่เปิ้นยังไม่ได้สนใจในเรื่องของการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เจ้า
ตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9เตื้อเนาะพยายามเปิ้งตัวเก่าให้ได้นี่อยากจะให้คุณพัชราพันธ์ให้ข้อคิดเพียงสักน้อยเราเจ้าที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในยุคปัจจุบันตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9กันนะเจ้า
เจ้า แล้วก็ขอ เชิญชวนพี่น้องนะเจ้าที่ ยัง ลังเลนะเจ้าที่จะ น้อมนำเอา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงนะคะรัชกาลที่ 9จะมาใช้ใน วิธีการดำเนินชีวิตของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นนะเจ้าแต่ว่าเขาแต่ต้อง เขาใส่ใจกับมันนิดนึงว่าเออเขาทำอะไรนี้เพื่ออย่าง เขาทำไว้กินหรือว่าทำไว้ เพื่ออย่างนี้นะจ๊ะ เขา ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะจ๊ะ เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเองเนาะเวลา
เจ้า
อย่างสมมติตอนนี้ราคายางไม่ดี เขาก็สามารถเอาข้าวมาขายได้ ถ้าข้าวแบบนี้เขาสามารถจับปลาขายได้อย่างนี้นะจ๊ะมันเป็นเกราะป้องกันสำหรับตัวเอง
เจ้า
เขาสามารถอยู่ได้แล้วก็โดยที่บ่ลำบาก
เจ้า ก็กิจกรรมที่หลากหลายเนาะตึงข้าว
จ้ะ
ตึงเลี้ยงสัตว์นะเจ้าเลี้ยงไก่
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงปลา รวมถึง มีไม้ผลก็คือเรื่องของไม้อื่นๆแถมนะจ๊ะเศรษฐกิจเนาะ
จ้ะ
รวมถึงสมุนไพรกาแฟแล้วก็กาแฟใต้ร่มเงาของยางพาราตัวนะจ๊ะมีกิจกรรมที่หลากหลายพยายามเปิ้งตัวเก่าให้ได้บนทางสายกลางเนาะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแน่นอนเนาะอย่างน้อยก็เขามีข้าวกินมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ตึงพืชผักไม้ผลต่างๆตัวเนาะก็
จ้ะ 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 จ้ะ
ตอนนี้ยังต่อยอดมาเป็นผู้ประกอบการรวบรวมทางด้านผลผลิตทางด้านการเกษตรตึงถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เลยถ้าจะติดต่อคุณพัชราพันธ์ประดิษฐ์นะจ๊ะท่านผู้ฟังเปิ้นก็เป็นลูกค้าธกส.สาขาขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่เลขที่134หมู่3ตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อคุณพัชราพันธ์นะเจ้า
เจ้า 088-259-6021 เจ้า
แถมกำเจ้า
088-259-6021 เจ้า
โอกาสหน้าเขาคงจะมาอู้คุยกันแถมนะเจ้านี่จะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ปอุ๊ยแม่มอนในภาคเหนือแล้วก็ในมก.4ภูมิภาคทั่วประเทศนะเจ้าสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกขอบคุณคุณพัชราพันธ์ประดิษฐ์โอกาสหน้าปิ๊กมาพบกันแถมยินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
พอเวลาของรายการ ม.ก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี้ยงเหียปดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ พร้อมวิทยากรวันนี้ นำรายการจากท่านฟังไปก่อน ปะกั๋นได้กู้วันจันทร์และวันก๋าน 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้เวลาเสี้ยง ยินดีจะนักตี้ติดตาม สวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
พลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทย ร่วมแก้ไขปัญหาที่ดิน เข้าถึง